สวัสดีครับทุกท่าน การศึกษาถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาตินะครับ ถ้าคนเรามีการศึกษากันมาก ๆ ประเทศชาติก็จะพัฒนาตามนะครับ และการศึกษาเนี่ยก็ต้องมีการมีค่าใช้จ่าย มีการใช้เงิน กองทุนกู้ยืมการศึกษาหรือเรียกสั้นๆว่ากยศเนี่ยถือว่าเป็นกองทุนที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าทำให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสเรียนนะครับ แล้วเมื่อไม่นานมานี้มันก็จะมีประเด็นถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องการ ยกเลิกหนี้กยศ ซึ่งถ้ามุมมองนะครับในมุมมองของของของผมเองนะก็คือว่าถ้าเรายกเลิกเนี่ย แล้วรุ่นน้องล่ะครับรุ่นน้องที่ต่อต่อไปจะเอาเงินจากไหนมาเป็นการศึกษานะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้หนี้กยศจึงถือว่ามีความจำเป็นนะครับย้ำนะเรากู้เงินเข้ามาเราก็ต้องใช้เป็นการฝึกวินัยด้วย ฝึกวินัยว่าเมื่อคุณทำงานแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะใช้หนี้ที่คุณกู้ยืมเขามาเพื่อส่งต่อให้รุ่นน้องๆได้เรียนต่อไป คือเรามีโอกาสแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งต่อให้รุ่นน้องที่มีโอกาส การ ที่จะไม่ใช้หนี้กยศเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ มองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ ทำให้ขาดวินัยนะครับ ขาดวินัยทางการเงิน เดี๋ยวเรามาฟังความเห็นนะครับของ คนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาก็คืออาจารย์และนักศึกษาที่ อยู่ในแวดวงของกยศนะครับ เดี๋ยวเราตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันจรัสดาวคงเมืองจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเป็นรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานิสิตศิษย์เก่าและศิลปวัฒนธรรมค่ะจริงๆกยศเป็นสิ่งที่ดีนะคะเรื่อง student loan เนี่ยจริงๆในต่างประเทศใช้กันมานานมากแล้วแต่ว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยดิฉันมองว่าตรงนี้เป็นการให้โอกาสกับเยาวชนของไทยที่จะมีโอกาสในการที่มาศึกษาเล่าเรียนในระดับอุดมศึกษาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะเป็นการให้โอกาสนะคะ
สำหรับมันมีประเด็นที่ยกเลิกหนี้กยศในมุมมองของอาจารย์ มองไงบ้างครับ
ส่วนตัวคิดว่าไม่ควรจะยกเลิกหนี้นะคะเนื่องจากว่า ในในการที่ใช้เม็ดเงินตรงนี้เนี่ยเป็นมูลค่าค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งถือว่าเป็นการให้โอกาสในการศึกษาถ้าเราสำเร็จการศึกษาไปแล้วก็ควรจะมาใช้หนี้ในส่วนนี้คืนนะคะซึ่งก็จะส่งผลอย่างไรนั้นก็คือว่าถ้าเกิดเราคืนเงินมาตรงนี้น้องๆในเจเนอเรชันต่อๆไปก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันกับเราซึ่งก็ไม่เห็นด้วยนะคะถ้าเกิดจะจะขอยกเลิกในส่วนนี้คิดว่ามันจะเป็นการที่จะไปปลูกฝังค่านิยมผิดๆหรือว่าในเรื่องของการรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้ค่ะ
สภาพปัจจุบันนะครับอาจารย์สภาพปัจจุบันกับค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น เราอยากจะบอกนักศึกษาว่าไง
จริงๆ ค่ะจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่จิตสำนึกของของคนเราด้วยนะคะในการที่ใช้เม็ดเงินตรงนั้นอย่างที่เราเห็นกันโดยทั่วไปเนี่ยบางคนนะคะสำเร็จการศึกษาโดยใช้ ได้แหล่งทุนจากกยศเนี่ยค่ะแต่ว่าจบไปปุ๊บได้มีงานมีการที่ดีทำสามารถใช้ชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าได้แต่ว่า บางท่านอาจจะละเลยในเรื่องของการชำระหนี้ตรงนี้ ซึ่งส่วนตัวมองว่าอันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ เราจะต้อง มีวินัยตรงนั้นนิดนึงใช้เงินคืนเพื่อที่ว่าน้องๆรุ่นต่อๆไปเนี่ยก็จะได้มีโอกาส ที่เช่นเดียวกับเราที่ได้รับมาค่ะ
ครับโอเคครับ
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะพูดต่อไหมครับ
ก็ ก็ขอขอบคุณกยศค่ะที่ให้โอกาสเด็กๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนในระดับอุดมศึกษานะคะตั้งแต่มัธยมด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้ นิสิตของเราหรือนักศึกษาของเราเนี่ยมีโอกาสในการทำงานที่ดีซึ่งก็จะมีส่วนในการพัฒนาประเทศได้ในลำดับต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
นางสาวมณิตาสุนทรพจน์นะคะ เป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มเต้านมเทียมเช่นเดียวกันค่ะ ก็รู้สึกว่าโครงการนี้นะคะ ก็เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ ที่ จะมีเหมือนพอเขาได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ได้ทำจิตอาสาอย่างตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในตลอดทั้งปีเลยค่ะ ก็สำหรับโอกาสนี้นะคะ ก็อยากจะให้ ทุกๆคนที่ได้ร่วมกู้กยศนี้นะคะ ได้มาชำระเงินให้ถูก ถูกต้องแล้วก็ตามกำหนดการค่ะ เพราะว่า ในโอกาสนี้เราก็อยากจะส่งต่อโอกาสที่พวกเราได้ประสบการณ์ที่เราได้รับให้แก่รุ่นน้องต่อๆไปเช่นกันค่ะ
ค่ะ ธนพรชัยสิทธิ์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เป็นตัวแทน จิตอาสากลุ่มเต้านมเทียมนะคะสำหรับความรู้สึกวันนี้ก็ยินดีและก็ดีใจมากๆที่โครงการที่เราทำอะค่ะ ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น แล้วก็ เป็นที่เห็น ทางกยศเห็นคุณค่าของโครงการเรานะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆคน ที่กู้กองทุนน่ะนะคะ ให้ชำระเงินตาม ตามกำหนด เพราะว่าเราจะได้ส่งต่อโอกาสที่เราได้รับไปให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป มันจะได้เป็นอะไรที่สืบเนื่องไม่ใช่หยุดอยู่แค่รุ่นเราค่ะ
ฉันนางสาวมูนาเกียนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ซึ่งดิฉันก็จะเป็นจิตอาสาแยกขยะค่ะ ในส่วนของแยกขยะนะคะ เราจะได้แบบทั้งส่วนมหาลัยและตัวเราเอง แล้วก็มหาลัยเราจะสะอาดมากขึ้น แล้วก็ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนก็ อ่ารณรงค์เรื่องขยะนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญต่อโลกของเรานะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนก็ชำระเงินกยศตามกำหนด เพื่อที่จะให้น้องๆรุ่นถัดไปได้มีโอกาสเหมือนหนูอะค่ะ
นี่ก็คือมุมมองของท่านอาจารย์ที่อยู่ในแวดวงของกยศแล้วก็นักศึกษาที่อยู่ในแวดวงนี้นะครับ ซึ่งน้องๆหลายคนก็มองว่าเขาได้เขาได้โอกาสจากตรงนี้ ก็ควรที่จะส่งต่อให้รุ่นน้องๆ ก็คือ เมื่อมีงานมีการทำแล้วเนี่ยก็ใช้หนี้ตรงนั้นนึกถึงนะครับ ให้นึกถึงว่าเมื่อเรากำลังเดือดร้อนมีคนมาช่วยเรา เมื่อเรา ผ่านจุดนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรจะนะครับ เราก็ควรจะ ส่งต่อให้รุ่นน้องรุ่นน้องๆที่เขารอรับความช่วยเหลือเหมือนกันนะครับ เป็นหนี้ต้องใช้นะครับ ถ้า ไม่มีจริงๆให้คุยกันนะครับ สวัสดีครับ